การรู้จักเปรียบเทียบทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับทำให้คุณไม่จมอยู่กับ คำคำนั้น แล้วก็ไม่จมอยู่กับความคิดเดิมๆครับ มันจะมีคำว่าการใช้ metaphor metaphor คือการเปรียบเทียบ ถามว่าการเปรียบเทียบเนี่ยมันคืออะไร อธิบายอะไรบางอย่างแล้วมันต้องพูดเยอะ เราเปรียบเทียบเอาจะง่ายกว่า ทีนี้การเปรียบเทียบเนี่ยมันมีเทคนิคการใช้ยังไง ทุกครั้งที่เราทำงานแล้วเนี่ย เราตีโจทย์หรือเราทำอะไรให้ลูกค้าเนี่ย เราใช้การเปรียบเทียบมาทำอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่เปรียบเทียบในเชิงสื่อสารของครีเอทีฟเท่านั้นนะฮะ เรายังเปรียบเทียบในเชิงที่จะ สร้าง differentiate หรือสร้างความต่างให้บริการได้ด้วย แม้แต่การสร้างคอนเซปต์ของร้านของ service ที่มันแตกต่างจากคนอื่น เราก็ใช้การเปรียบเทียบพี่ยกตัวอย่างนะ เอาธุรกิจอะไรเดีย น้องตากล้องก็ได้ อยากเปิดธุรกิจอะไร
ร้านกาแฟครับ
<laughs> ก็อยากเปิดร้านกาแฟนะครับ ก็ ค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะ พูดมาก็ กี่พันล้าน <laughs> ค่อนข้างเยอะมากนะครับ พี่สมมุติว่าร้านกาแฟมีอะไรบ้าง มีบริการมีบริการสอนชงกาแฟนะครับ มีบริการ service ให้คำปรึกษา มีบริการขายเครื่องชงกาแฟมาตรฐานระดับอิตาเลียนเลย มีบริการขายเม็ดกาแฟชั้นเลิศมี 3 อย่าง แล้วก็แบ่งเป็น 3 ปุ่ม ปุ่มแรกคือปุ่มของบริการ เราเปรียบเทียบบริการเป็นปุ่มปุ่มนึง ปุ่มที่ 2 เป็นปุ่มของผลิตภัณฑ์คือเครื่องชงกาแฟ ปุ่มที่ 3 เป็นผลิตภัณฑ์ก็คือเม็ดกาแฟ พอเราเปรียบเป็นปุ่มแล้วเราเห็นภาพแล้วว่าเราจะต้องจูนปุ่ม 3 ปุ่มนี้ให้มันแตกต่างจากร้านกาแฟทั่วไป ปุ่มแรกคือปุ่มบริการเนี่ย พี่อยากให้เรารู้สึกเลยว่าสมมติร้านกาแฟของน้องคนนี้ อาจจะมีบริการถ้าซื้อเครื่องชงแล้วจะสอนให้เป็นบาริสต้าเลย วิธีเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เปรียบเทียบเป็น 2 ด้าน ด้านเปรียบเทียบ emotional ก็ต้องบริการราวกับความรู้สึกอะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนด้าน subject คือมันบริการเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนึกออกไหมฮะ ปุ่มบริการหมุนปื๊ดในการปรับเปรียบเทียบ บริการที่สอนชงกาแฟเนี่ยมันให้อารมณ์อะไร อารมณ์อันดับแรกก็คือเราเสริมเสน่ห์ให้คุณ ติดอาวุธทางเสน่ห์ให้คุณ 2 เราบริการความอบอุ่นที่มากกว่ากาแฟ ดูแลเหมือนคุณเป็นบาริสต้ารุ่นน้อง นี่ครับด้านอารมณ์ เราบริการเหมือนกับจริงจังจนกว่าคุณจะเป็น สอนเข้มข้นจนกว่าคุณจะเป็นไม่เป็นไม่เลิก ด้านบริการเปรียบกับของเป็นอะไร เราบริการเหมือนกับเราเป็นร้านบรรจุวิญญาณบาริสต้าเลย พร้อมจะสิงคุณเลย หรือไม่ก็เป็นฟาร์มบาริสต้า เราเพาะพันธุ์บาริสต้าออกมา เหมือนพวกฟาร์มแกะ เรามีบาริสต้าเป็นฝูง เราอาจจะรับโคลนนิ่งสถาบันโคลนนิ่งบาริสต้า เราสามารถปั๊มบาริสต้าออกมาได้ความสามารถเจ๋งเหมือนกัน ซึ่งคุณเป็นหนึ่งในนั้นได้ เห็นไหมฮะ เราเปรียบเทียบจากคำว่าบริการ ทั้งด้านอารมณ์และ subject คุณจะได้ไอเดียที่มันกระจายไปเลย เห็นเป็นภาพเห็นเป็นนู่นเป็นนี่ทำได้อ่ะเราอย่าเพิ่งไปตัดสินมันเรามาปุ่มที่2เครื่องชงและอุปกรณ์เสริมเปรียบเทียบเป็นอะไรเปรียบทั้งด้านอารมณ์เครื่องชงมันอาจจะเหมือนความสำเร็จรูปความเร็ว นะอยากทานต้องได้ทานเครื่องมันดีอ่ะเครื่องมันชงสำเร็จรูปสมมุติว่าเราคิดได้แค่นี้ทางด้านอารมณ์ ตันว่ะเราก็พลิกสมองไปทางด้านเปรียบเทียบเป็นสิ่งของเครื่องชงกาแฟนี่มันอะไรวะ เฟอร์รารี่แล้ว อิตาลีมันเฟอร์รารี่อ่ะซื้อรถแรงที่เหลือเราจะสอนให้คุณขับให้เป็น เครื่องชงดีๆนะครับสอนให้คุณชงจนเป็นเซียนอย่างนี้ก็ได้เครื่องชงดีๆก็จะเป็นแบบกล่องรวบรวม คอมเมนต์ของบาริสต้าทั่วโลกเราไม่ได้ขายเครื่องชงกาแฟเราขายเครื่องเก็บประสบการณ์ของบาริสต้าทั่วโลกที่คิดออกมาแล้วว่ามันดีประมาณนี้เห็นไหมฮะเรามีโอกาสสร้างคอนเทนต์ที่มากกว่าแค่เครื่องชงกาแฟปุ่มที่3คือปุ่มเมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟเราจะเปรียบเทียบเป็นอารมณ์มันก็จะเป็น ตู้เพลงป่ะเรามีหลายสไตล์นะมีเม็ดคั่วเข้มมีแจ๊สมีล็อกมีอะไรว่าไปเป็นอารมณ์แบบ slow life เม็ดกาแฟที่คั่ว ช้าๆนี่เปรียบทางอารมณ์นะฮะเม็ดกาแฟเราขายความลึกลับ ลึกลับเพราะว่ามีมิติทุกเม็ดหรือขายความน่าตื่นเต้นทุกห่อมีเซอร์ไพรส์กินคำแรกคำที่สุดท้ายไม่เหมือนกันอะไรก็ได้เห็นไหมฮะสองคือเมล็ดกาแฟเราเปรียบเทียบเป็นสิ่งของ มันเหมือนอะไรไดอารี่ป่ะก็เม็ดกาแฟนี่จะบันทึกเรื่องราวของพื้นที่นั้นหรือมันเป็น memory card บันทึกรสชาติของดินของน้ำหรือมันจะเป็นการหยุดเวลาไว้เพราะเม็ดกาแฟเนี่ยถ้าคั่ว มากน้อยเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันไม่มีอะไรหยุดเวลาได้แต่เม็ดกาแฟหยุดเวลาแห่งรสชาติได้เห็นไหมฮะหรือไม่จะเป็นกล้องเม็ดกาแฟคือกล้องคือฟิล์ม ทำไมอ่ะ นี่คือฟิล์มเก็บบรรยากาศและรสชาติของดินพอเราเปรียบเทียบอย่างไม่มีข้อจำกัดเห็นไหมฮะมันจะเริ่ม แตกออกมาแล้วถ้าพี่วงอ่ะพี่วงแต่ละอันเช่นเอาง่ายๆเม็ดกาแฟคือเครื่องบันทึกรสชาติของดินเพราะเรารู้แล้วว่าเม็ดกาแฟนี่มันจะซึมซับสิ่งเหล่านั้นมาเนี่ยก็ยังจะเอาไปทำคอนเทนต์ได้เห็นไหมพอเราแตกจากแค่การเปรียบเทียบออกมาเนี่ยจากของที่เรามีคือบริการธรรมดาเครื่องชงก็ธรรมดาใครก็มีเม็ดกาแฟก็ธรรมดาใครก็มีแต่พอเราแตกเปรียบเทียบออกมาเราจะได้คอนเทนต์ที่เอามาเล่นได้เยอะแยะเลยเห็นไหมฮะถ้าเราไม่เปรียบเทียบ เราจะอยู่กับคำเดิมๆเมื่อเราตั้งใจจะเปรียบเทียบมันราวกับอะไรอ่ะเราจะไม่อยู่ที่เดิมแน่นอนถูกไหมฮะมันทำให้สมองเราอ่ะมันเคลื่อนออกจากจุดโจทย์เดิมเพื่อสร้างความแตกต่างถ้าไม่เข้าใจพี่ลองทวนดูอีกทีนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง ช้าๆแล้วลองฝึกทำดูพี่เชื่อว่ามันต้องมีประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะฮะแต่ถ้าสงสัยแล้วไม่แน่ใจจริง inbox มาถามพี่เลยเดี๋ยวพี่จะคิดให้ดูว่ามันเป็นยังไงฝากไว้ครับวันนี้เนื้อหาตรงนี้มันจะ เยอะหน่อยแต่มันมีประโยชน์อย่าลืมนะครับการ METAPHOR ทำให้ความคิดคุณจะเคลื่อนออกจากสิ่งนั้นทันทีเพื่อหาแนวทางใหม่ในการครีเอทีฟขอบคุณครับพี่ตุ้ย Creative DIY ครับ